เราแค่ง่วงเฉยๆหรอกเรายังไม่เอาจริง เรายังไม่เอาจริงสิ
ไอ้เราขอ
นี่คะแนนสอบอย่างนั้นอ่ะเพราะเราไม่ได้
อะไรขอโทษอะไร
ต้องตัวเลือกคือโอ้ใช่ป่ะโอเค
เด็กมอที่เขาบอก
เอ้ยใครจะคาสายปิดหูด้วยนะ
เราปิดหูบ้าอะไร
เราไม่ค่ะ
คาตูด
แต่ลิเวอร์พูล2-1คาบ้านนะจ๊ะ
โอ้ยตลก
เอาอะไรอะไรแมนยูคาบ้าน
เฉย เฉย แล้วนอกบ้านไม่ได้อะ
อะไรแอบเพื่อนไลฟ์จุ๊
โอ้ฟวย
ไอ้เพื่อนไลฟ์เหรอ
อะไรใครไลฟ์
ลิเวอร์พูลกากพูลกาก
ไอ้แอบเพื่อนไลฟ์เหรอ
ใครไลฟ์ไม่มี
จุ
โอ้ย
โดนไปดิ
เอ้
โดนไปดิ
ย ไอ้นายไลฟ์ไหนๆก็จะไลฟ์แล้วเล่าวันนี้เลย
อะไรไลฟ์อะไรเราไม่ได้ไลฟ์ทองใหญ่อย่าหล่อนดิ
ไอ้ไหนๆก็จะไล่แล้วเล่าวันนี้เลย
เราไม่ได้ไลฟ์อย่าหล่อนดิเอออะไรเหอะอย่ามามั่วอย่ามามั่วอย่ามาจี้ใจให้มันมากไปมันจะเป็นบา
ไม่เลยหรอก ไอ้ไม่ต้องอายหรอกไรไอ้
อาบังมาจากอินเดียอยากรู้จากเมียแล้วมาขายโรตี
โรตีโอ้ โอ้ย
ไม่เป็นไรหรอกไอ้ไม่ต้องอายไอ้ไม่ต้องอาย
กูเกลียดมึงว่ะก่อน กูเกลียดมึงว่ะ
ไล่ไปเลยไอ้ไล่ไปเลย
กูเกลียดมึงว่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงแชร์อะไรกูลงทับแปดดิไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้อย่าพูดงั้นมันทำจริงด้วย
เฮ้ยอย่าไอ้ก่อน นี่นะนี่เออในไหนไลฟ์แอบเพื่อนแอบเพื่อนไลฟ์มันก็โป๊แตกแล้วเพราะแม่งกดกระดิ่งช่องกู
ใครดูอะไรอยู่บ้าง
ไม่รู้
ไหนๆก็จะไลฟ์ก็ไลฟ์ให้สุดไปเลยดิไอ้
กูเกลียดมึงก่อน
มันก็บู๊เนี่ย
กูเกลียดมึงก่อน
ทีมกูโคตรกากเลย
ไอ้เล่าเหตุการณ์วันนี้เกิดอะไรขึ้น
เอ้ยจะให้เล่าของวันนี้เหรอของวันนี้เราเหนื่อยมากเลยนะเราเกลียดเราเกลียดพี่เชียร์
เออวันนี้เป็นวันศุกร์ใช่ไหม
เออพรุ่งนี้ไม่ต้องไปเรียนนะ
เออ ใครมาพรุ่งนี้นะโดนเราต่อยแต่ล้อเล่นนะ
โดนกรต่อย
เอ้ยไอ้นี่มันใช้อันติใส่เราเฮ้ย
โดน กรเล่นอะไรบอกฟุตอ่ะ
ไม่ใช่มันเราเล่นเดอะสตองเกต
อ๋อนึกว่าเล่นบอกบูด
ไอ้นี่มันใช้อันติใส่เราตอนเราเผลอ
ไอ้ดูเรื่องเปิดกล้องได้ป่ะ
อะไรนะ
ดูเรื่องเปิดกล้องได้ป่ะ
ดูได้อยู่
นี่
ว้าวโดเนทโคตรเยอะเลย 0.1 บาทขอบคุณครับ
วันนี้มีการบ้านปะ
มี
ไม่รู้แต่ก่อนรวยแล้วรวยแต่เขือ
เราทุกคนเรารวยนะรวยแต่เขือเหลือแต่
เลือแต่เกลือเลือแต่
บางเรามาจากอินเดีย
เราเหลือจะเชื่อ
อยาก จากเปียแล้วมาขายโรตี
นี่นะถ้าวันนี้คนดูไลฟ์เกิน15เกิน11คนนั้นจะบอกเลยว่าบ้านชอบใคร
เอาแล้วเอาแล้ว
แอบเพื่อนไลฟ์จุ๊ๆ
สองเลย
เอาแล้ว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  แชร์แชร์ญาติพี่แชร์ให้ญาติพี่น้องแชร์ให้ทับแปดดูเลย
ถ้ามึงพูดไปนะมึงได้เป็นขี้แน่กูบอกเลย
โอ้ย
กูบอกเลยนะ มึงไม่รอดแน่ถ้ามึงพูดไป
พี่จะแอบเพื่อนไลฟ์ทำไมอ่ะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแอบทำไม
กูบอกนะ ถ้ามึงพูดไปอ่ะ
ไอ้บ้า
มึงได้เป็นขี้แน่กูบอกเลย
เอ้ย W ว่านอีกแล้ว W ว่านทำไมต้อง W ว่านด้วย
W1 W1 โอเคสแปม W1 ดีกว่า
เอ้ยนี่เราอย่างนี้เลยเราหัวใจขึ้นอย่างนี้เลย แบบนะนี่เลยว้าว ว้าวว้าวว้าว
W1 W1 W1
โอ้ย W ว่านแตกแล้วโอ้ยแตกแล้วโอ้ยวาน
W1
อันนี้
เฮ้ยแล้วใครมาสแปมหัวใจเนี่ยอ้าว
เอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้ยโอ้ยอ้าย อะไรวะ
มันไม่หยุดอ่ะ ถ้ามึงไม่หยุด
อะไรวะ
เราจะสแปม W1 ทำไมเฮ้ย
CPG ก็สแปมเนี่ยอะไรเนี่ย
อย่าสแปมดี
อะไร CPG ก็สแปม
ถ้ามึงไม่หยุด
เอ้ยอย่าสแปมกันดิเอ้ยไอ้พวกไก่
กดอีโมจิกดอีโมจิแล้วกดหัวเราะแล้วกดหัวเราะ
ขอ ขอไอ้นี่
เรากดหัวใจอยู่
ขอคนดูเยอะๆหน่อยจะได้บอกว่าว่านชอบใครแล้วทุกคนจะได้ทราบ
ดูอยู่สองน่าจะเรากับว่านนั่นแหละ
ถูกต้อง
เรากับดีนั่นแหละ
ว่าไม่ดูบอกเลย
เฮ้ยทำไมทองใหญ่กดรัวจังอะทองใหญ่ใช้โปรปะเนี่ย
อ้าวต้องใช้โปรกดไอ้นี่ด้วยเหรอ
เฮ้ยอย่ากดนะเว้ยเอ้ยอย่ากดโกรธแล้วโกรธแล้วว้ายโกรธแล้ว โกรธแล้ว
พี่ว่านชอบใครครับครับ
มาจากอินเดียจาก
โอ้ยว่านชอบใครฟ้าผ่าเลย ไม่จูแล้วเออจริงไม่จูแล้วแม่งความแตกหมดเลย
เอ้ยบอก
เอาจริงเอาจริงเอาจริงมาตั้งแต่ทำซีแอบเพื่อนไลฟ์เนี่ยมันโป๊แตกทุกรอบเลย ขนาดมาเล่นกับโรงเรียนขนาดเอามุกนี้มาเล่นกับโรงเรียนใหม่นะเนี่ยยังโป๊แตกเลย หวาน
ก็มันแจ้งเตือนอ่ะ
ไอ้พวกกดกระดิ่งนะ
น้าแพนนะคะคือใครอ่ะ
นั่นเด็กใครอ่ะ
น้าแพนนะคะคือใคร เจ้าของช่องตัวจริงใช่ไหม
ใช่ใช่เจ้าของจ้องตัวจริง
แปลว่าช่องนี้เป็นของแพนนะครับไม่ใช่ของ Kuay Ping
ใช่
อ๋อนี่ไงที่ชื่อว่าช่องจริงเว้ยแปลว่า Kuay Ping เป็นช่องปลอม
เออ Kuay Ping เป็นช่องปลอม Kuay Ping เป็นตัวปลอม
เออ ทำไมคนดู4 คนอ่ะใครดูอ่ะ
ขออีกหกคนเดี๋ยวบอกว่าชอบใคร
คุย
ขออีกหกคนแล้วเดี๋ยวบอกว่าชอบใคร
ช่องสมัยป .3 คืออะไรไอ้
พรุ่งนี้เจอ
อะไร
พรุ่งนี้มึงเจอแน่
ไอ้เรากดมือจะหงิกอยู่แล้ว
เฮ้ยแชร์ใครเอ้ยใครก็ได้แชร์ไปให้คนดูเพิ่มหน่อยขายเพื่อนหน่อย
ดูที่เอาแชร์เข้ากลุ่ม 6/2เอ้ยแชร์เข้ากลุ่ม1/8เลย
ฮะลงช่องแปะเลย
ตลกตลก
ใครกล้าทำ
เราพูดจริง
ไม่ต้อง100 คนถ้า 100 คนมาดูอะ
ฉันอยากเป็นเกย์ว่ะคุณกล้วยปัญญาอ่อนนะ
ถ้า 100 คนมาดูว่ายอมเลย
ไอ้แชร์ดีไหมเนี่ยเราแชร์ไปแล้ว
ไม่ เฮ้ยมันแชร์อ๋อมันแชร์ลงกลุ่ม Happy Family
พี่แบบมัน
ตกใจหมดเลยเฮียเห็นไลน์แจ้งเตือนจริง กูตกใจหมดเลยไอ้สัน
ได้ ได้ ได้
เอ้ยรู้ไหมกูใครเออกูรู้ไอ้เฮียชื่อมึงเขียนอยู่ไอ้ปาย
มาว่าอะไรอ่ะ ผ้าใช่ไหมผ้า
จำไว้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 
เอ้ยคนดูไลฟ์หายไปคนนึงไม่นะตายแล้วว่าอดแล้วอดแล้ว
อะไรอ่ะปั๊บปุ๊บปุ๊บ
เจอ
อะไรเนี่ยปั๊บ
ปะปะโปโตโตย
โคตรดีใจ
ปั๊บปั๊บ
ปะปะโตโตโตยปะปะโตโปโปโปโตยปะปะโปยโตยปะปะโปโตโตยปะปะปะโปโตโตยปะปะปะโตโปยโปยโตย
เลย
ปะปะโปโตโตยปะปะโปโตโตยปะปะโปโตโตยโตยปะปะโตโตโตยโตย ไอ้บ้า
โดยโดยมาโปย
ไอ้บ้า กูรู้สึกเหมือนกูเป็นสิริเลยอะไรเนี่ย
โอ้ยด้วยโอ้ยด้วย
คุณครูครับผมขอตัก ผมผู้ ตัด
อ้าว
ผมพรุ่งนี้แทนนะครับวันนี้ผมต้องพาตา
วันชอบนัดเหรอวันชอบนัดเหรอ
ยายไปโรงพยาบาล อะไรเนี่ย
วันชอบนัดเหรอ
อะอะไร
อะไรอะ
อ๋อ
นูนสเคป
ไม่ใช่
ใครคือนุสวะ เอ้ยคนดูไลฟ์เหลือหนึ่งคนชิบหายแล้วต้องเอาคนเพิ่มมาอีก9 คนนั่นน่ะ
ทำไมเหลือหนึ่งคนอ่ะมันได้ยังไงวะ
เออ
ต้องเอาคนเพิ่มมาอีกคนต้องเอาคนเพิ่มมาอีกคนนั่นเอ้ยเอาคนเพิ่มมาอีก9 คนนั่นน่ะ
เนี่ยไอ้พวกนี้มึงตายแน่
ส่ง กลุ่มบอกป่ามีตั้ง3,000 คน
เนี่ยไอ้พวกนี้มึงตายแน่
เออส่งเลย ตายอะไร
ส่งลง1/8ได้ไหม
ไม่รู้
ปะปะโป้ยตุ้ยปะปะโป้ยตุ้ยปะปะโป้ยตุ้ย ส่งลง 1/8 ได้ใช่ไหม
ไม่รู้เราไม่อยากดัง อะไรอ่ะเอากลับหัวแป๊บนึงเรากลับหัวก็ได้เออ
โอเคโอเค
อ๋อมันเป็นคำว่ารักนะ
อ๋อ
อ๋อเราอุตส่าห์กลับหัวดูเลย ไอ้ทองพิมพ์อะไรไอ้ทองพิมพ์อะไรเนี่ย เท่ากับ nu_s กับหัวมาเป็นเขาว่ารักนะอุ้ยเขินเลย
เราบอกว่าให้บอกเนี่ยชอบกู
อ๋อ
รักนะไปบอกคนที่นายชอบโอเค
อ๋อรักนะรักนะ เท่ากับ N U A score S
คอมเมนต์บ้าอะไรเนี่ย ส่งลงกลุ่มเด็กเชียร์ส่งลงกลุ่มเด็กเชียร์เลยไลฟ์สด
ได้ได้ปะได้ปะ
ไม่รู้อะ ไม่รู้อะ เดี๋ยวเขาจำ
กูสแปมใส่เลย
เดี๋ยวเขาจำเสียงกูได้อะ ไม่เดี๋ยวเขาจำเสียงกูได้
ไอ้ของนาย
อะไรที่มึงตายเว้ยเหี้ย
อะไร
คนดูสองคนเอง
ตายบ้าเลย
เอ้าแล้วทำไมทองใหญ่ไม่ดูอ่ะ
เราดูอยู่เราพิมพ์อยู่
ทำไมไม่กดหัวใจให้พี่ไอซ์เนี่ย
ได้เราสแปมให้
เออใช่ไม่กดใจให้พี่ไอซ์เลยเออพี่ Kuay Ping เลย
วันหนึ่งเราเปิดออโต้พิงละ บางน้ำมันจากอินเดีย
เดี๋ยวเรารายงานก่อนรายงานก่อนเรา
จากลูกจากเมียแล้วมาขายโรตี
อ่า อ่า
ไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับฉัน ทำไมคนดูหนึ่งคนไหนหาย
แล้วสรุปแล้วส่งเข้า1/8ได้ไหม
ไม่รู้แชร์เลย
ฮะ อะไรนะไอ
ไม่รู้อะ
เราไม่รู้
เนี่ยนายจะโดนน่าจะไอ้อุ้มด่าแหละ
เออเราไม่ส่งดีกว่าเดี๋ยวโมโห เราส่งเข้า Discord ปะปะเป้ยโจ้ยปะปะเป้ยโจ้ย
บางละมาจากอินเดีย จากลูกจากเมียมาขายโรตี
ไอ้ครบกี่คนนะถึงจะบอกว่าวานชอบใคร
10ตอนนี้มี0
เราดูอยู่นะ
มันขึ้นว่า0 CPG แชร์ลงอะไรเนี่ยเพื่อนรักหักเหลี่ยมคำมู
โอ้ไอ้เหี้ยทองมึงนะมึงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตายไว้ไอ้เหี้ยทองไอ้สัส
เอาแล้วอีกเก้าคนถึงจะขายเอ้ยเราบอกของเราดีกว่าไม่บอกของว่านแล้วเราบอกของเราแทนดีกว่า ของ
เราไอ้นี่นะเราแค่มาไอ้
ของว่าของว่านเดี๋ยวเพิ่มเป็น20
เออเหี้ย
แล้วก็ดูอยู่เนี่ยทำไมมาขึ้นหนึ่งคนน่ะทองใหญ่หายไปไหน
กูอยู่นี่กูส่งหน้าแดงให้แล้วกูเขิน
เอ้าเราก็ดูอยู่ทำไมมาขึ้นคนเดียวอ่ะ
โอ้ย
เราส่งหน้าแดงไปให้แล้วเราเขินเลย
เนี่ยเราส่งสระอาไปเนี่ย
ลองรักดูไหมหนูไม่ใจร้ายไม่ใช่แบดบอยอย่างนั้น
ไม่ใช่ไม่ใจร้ายหรอกเชื่อ
เหี้ยทอง
คนดูขึ้น2คนแล้วขาดอีก8คนส่วนถ้าของว่านขาดอีก18คน
เหี้ยทองแล้วมึง เป็นเหี้ยแน่เหี้ยทอง
อะไรวะเนี่ย
จะได้แล้วว่านชอบใคร
เอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยคนดูไลค์ขึ้นมาเป็น
ว่านชอบใคร
ฮะ
3แล้ว
อะไร
อะไรนี่
ไปดูอ่ะไปดูคนนึงอ่ะ
ไม่รู้แต่ดีแล้ว
ฮะอะไร
ชักไร นายไม่ชอบลามกนั่นสิ
กูแค้นไอ้เหี้ยกูแค้นทองใหญ่เหี้ยทองใหญ่นะมึงกูแค้น
ชักนะ ชักน้ำมาชักน้ำ ชักน้ำ
ว่านไม่เป็นไรว่านไม่เป็นไร
เฉลยชักไม่รีชีรีไม่ชักอะไรวะชักไม่รี
กูแค้นทุกคนตัวเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
รักไม่รีชีไม่รักอ้
ชี้ไม่รัก
กอน
า
ไอ้กอนกูแค้นไอ้กอนกูแค้น
ไม่เป็นไรว่านแล้วขอโทษว่าน
อะไรวะ
เราทำตามหน้าที่
กูแค้นไอ้กอน
ไอ้ก้อนมันเปิดเผย
หน้าพี่บ้าเลย
ที่ก็ลงกลุ่มห้องแปดเชื่อเรา
ลงเลยลงเลยลงกลุ่มเชียร์เลยลงพานุรังสีบูทบูทด้วย
ถ้าลงห้องแปดไอ้อุ้มมันจะขับรถทัวร์มาหา
ลง
ถ้าลงจริง
ลงพานุรังสีบูทบูท เขาจำเสียงกูไม่
ถ้าลงจริงมันจะเป็น
เขาจำเสียงกูไม่ได้หรอก
ถ้าลงจริงอ่ะ
ไม่รู้ ตลกตลก
ไอมาจากอินเดียจากลูกจากเมียมาขายโรตี
รู้จากเมียนะมาขายโรตี
วันวันไม่ทำอะไรตั้งแต่
แช ร์ลงคณิตศาสตร์เสริมบอกว่าไลฟ์สดว่าสอนคณิต
ขายโรตี ไลฟ์ตลอดที่ไลฟ์มาไลฟ์วันไหนเยอะสุดหมาลูกหรือ ทำการบ้าน
ทำการบ้านคนดูเยอะสุด เราคันมือมากเลยยุงกัด มันเปิดเทอมแล้วอ่ะมันไม่มีเด็กน้อยมาดูอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวค้างเหรอกูค้างไลน์ชิบหายแล้ว ไอ้กรนำมาจากอินเดียจากลูกจากเมียแล้วมาขายโรตี โอ้ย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 กรอย่าเลยโอ้ยอายโอ้ยอายโอ้ยอายโอ้ย อะไรอะวาดรูปได้ด้วย เราวาดไม่ได้อ๋อมันเป็นสีขาว นี่ไงเราวาดรูปได้เราวาดรูปโคตรสวยเลย โคตรสวย ไม่ไอหายไปไหนไม่รู้แป๊บนึง เดี๋ยวกลับเข้าสายไลน์ไปใหม่ก่อน โอ้ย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  ไอ้กรนำมาจากอินเดียจากลูกจากเมียแล้วมาขายโรตี เฮ้ยระเบิด โปะปะโปะปะโอ้ยอย่ายิงอย่ายิงกรอย่ายิงกรอย่ายิงเรากร เราคิดไปเองหรือเปล่าหรือว่าเราเห็นลิงก์ใน อ๋อไม่เรานึกว่าเราเห็นใครส่งอะไรในม 1/8
เฮ้ยนี่ไง Kuay Ping ออกมาแล้ว
ไม่ไม่มันไม่มีใครจับคำเราเลยเหรอ เราอันนี้ลายแต่เขือแล้วนะ
อะไรใครเสียอะไรใครเสีย
เราลายแต่ ลายแต่เขือ
นายไก่เสียอะไรใครไก่เสียไก่ใครเสีย
ไอสัตว์เอสกู
เอ้ยไม่ได้ลายแต่เอือ
กระเอือ
เราลายแต่เอือแล้วนะ ลายแต่เอือ
โอ้ยเป็นใหญ่เป็นรัวจังเลยทองใหญ่
เฮ้ยขายตรงเลยดีกว่า ไม่รู้ว่ามีใครฟังอยู่ไหมแต่พรุ่งนี้จะอัดเพลงลงเทม
โอ้ย อัดมิวสิกลงอีพิกไอทวย
ตรงนี้ธรรมดา
เฮ้ยไข่กูไม่อยากให้กูไม่มาบ่อยว่ะ
ง่วงว่ะ
เออทุกคนทุกคนเราลายแต่เอือแล้ว
ได้ว่านว่านจำไว้เราถ่ายรูปว่านไว้แล้วจะไปแบล็กเมย์
แบ็คเมย์คืออะไรอ่ะรถเมย์สีดำ
เราลายแต่เอือแล้วเราลายแต่เอือลายแต่เอือ
เข้าใจไหมหนึ่งคืนวันจบไม่คือปาก
เราลายแต่เอือเหลือแต่ไอซ์แล้ว
อะไรของมัน
ไลฟ์ 3 ทุ่ม 30แล้วทำไมมันไม่คนดูเวลาไม่น่านอน
เราจะไปแล้วนะบ๊ายบาย
โอเคบายบาย
เรายังไม่ไป
โอเคสวัสดี โอ้ยไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยกูปิดไลฟ์แล้วไอ้สัตว์ เด็กน้อยนอนหมดแล้ว